ตอนนี้กำลังจับจ้องอยู่ที่ supervisor สาวสวยของเราพี่คุณนะครับ ซึ่ง <laughs> มีความสุขกับการได้เก็บขยะนะครับ ก็เป็นอาชีพที่เหมาะกับเธออย่างยิ่งเลยนะฮะเราค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเธอแล้วสำหรับวันนี้นะ พี่อ้อยจ๋า <laughs> พี่อ้อยเป็นคนอารมณ์ดีครับ คนนี้เทินถึกอยู่กับเรามานานแล้ว มีความสุขมากเลยที่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์วันนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าพวกเรามีความสุขนะครับ กับการที่ได้ทำใจเป็นสาธารณะจิตสาธารณะเพื่อที่จะทนุบำรุงสถานที่การศึกษาสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ สวยมากเลยฮะ